กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บเป็นอุปกรณ์ที่น่าทึ่งมาก ซึ่งมีพลังมากกว่ากล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลประมาณ 100 เท่า และกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลยังสามารถสังเกตการสถานที่ที่อยู่ห่างออกไปประมาณ 13,000 ล้านปีแสงได้ แต่เมื่อไม่นานมานี้เจมส์เว็บได้แสดงความสามารถเหนือชั้นกว่าอย่างอื่น เพราะมันมองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรมองเห็น นักดาราศาสตร์ใช้กล้องโทรทัศน์เพื่อตรวจจับหลุมดำมวลยิ่งยวด ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อจักรวาลของเรามีอายุไม่ถึง 600 ล้านปี ซึ่งยังเป็นเพียงทารกเท่านั้น การค้นพบนี้ถือเป็นหลุมดำมวลยิ่งยวดที่เคลื่อนที่อยู่ไกลที่สุดที่เคยพบเห็น หลุมดำนี้ตั้งอยู่ในใจกลางกาแล็กซี่แม่ของมัน ซึ่งมีชื่อว่า CS1019 หลุมดำนี้ยังเป็นหลุมดำที่มีขนาดเล็กที่สุด และมีมวลน้อยที่สุดแห่งหนึ่งที่พบในจักรวาลยุคแรก หลุมดำนี้มีขนาดเท่ากับดวงอาทิตย์ประมาณ 9 ล้านดวง อาจดูเหมือนว่าเป็นจำนวนมหาศาล แต่ในความเป็นจริง หลุมดำมวลยิ่งยวด มักมีมวลมากกว่ามวลของดาวฤกษ์ของเราเป็นพันล้านเท่า แต่สิ่งที่แปลกประหลาดเกี่ยวกับการค้นพบนี้คืออะไร และทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงยากที่จะอธิบายเรื่องนี้ได้ อย่างที่เราทราบกันว่าหลุมดำมวลยิ่งยวดน่าจะใช้เวลานานกว่า 600 ล้านปี จึงจะเติบโตได้เต็มศักยภาพ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อหลุมดำกินสสารรอบข้าง หรือรวมตัวกับหลุมดำที่ใหญ่กว่า แม้แต่หลุมดำที่คล้ายกับหลุมดำที่ศูนย์กลางของทางช้างเผือกของเรา ซึ่งมีมวลเกือบ 4.5 ล้านเท่าของดวงอาทิตย์ของเรา ก็คาดว่าจะมองเห็นในจักรวาลได้มากขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ เอาล่ะ พูดตามตรงแล้ว นักวิทยาศาสตร์สงสัยมานานแล้วว่าหลุมดำมวลยิ่งยวดอาจมีอยู่จริงในเอกภพยุคแรก แต่ทฤษฎีนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วด้วยกล้องเจมส์เว็บและตาอินฟราเรดของมัน ทฤษฎีนี้แสดงให้เห็นว่าหลุมดำ CS19 กำลังกินสสารทั้งหมดที่สามารถเอื้อมถึงได้อย่างเต็มที่ หลุมดำที่กำลังเคลื่อนที่นั้นมักจะถูกล้อมรอบด้วยก๊าซและฝุ่นที่หมุนวนอยู่ภายใน การหมุนวนดังกล่าวเรียกอีกอย่างว่าจานพอกพูนมวล แรงโน้มถ่วงของหลุมดำจะทำให้สสารร้อนขึ้น ซึ่งทำให้จานนั้นเปล่งประกายระยิบระยับเหมือนเพชร ขออภัย แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด สนามแม่เหล็กอันทรงพลังที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการนี้จะส่งสสารไปยังขั้วของหลุมดำ และในบางครั้งสสารเหล่านี้จะถูกพ่นออกมาด้วยไอพ่นทรงพลังสองลำ ไอพ่นเหล่านี้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่ใกล้เคียงกับความเร็วแสง ซึ่งก่อให้เกิดแสงสว่างที่สว่างมาก อย่างไรก็ตามนักดาราศาสตร์ได้เฝ้าดูกาแล็กซี่ที่มีหลุมดำเก่าแก่ผิดปกติ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิวัฒนาการของจักรวาลที่เริ่มตั้งแต่การสำรวจ พวกเขาเห็นกาแล็กซี่ในสภาพที่เป็นอยู่ เมื่อจักรวาลซึ่งปัจจุบันมีอายุประมาณ 13,800 ล้านปี มีอายุเพียง 570 ล้านปีเท่านั้น นอกจากตัวละครหลักในวิดีโอนี้แล้ว นักวิทยาศาสตร์ยังได้พบเห็นหลุมดำอีก2แห่ง ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นเมื่อ 1,000 ล้านปีหลังบิ๊กแบง และอีก 11 กาแล็กซี่โบราณที่ดำรงอยู่ เมื่อระหว่าง 470 ถึง 675 ล้านปี หลังจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์จักรวาล สิ่งที่เจ๋งที่สุดเกี่ยวกับการค้นพบทั้งหมดนี้ก็คือ จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ การวิจัยเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่มีอยู่ในเอกภพยุคแรกๆ ล้วนแต่เป็นเชิงทฤษฎีเท่านั้น แต่ในปัจจุบันด้วยความช่วยเหลือของกล้องโทรทัศน์เจมส์เว็บนักดาราศาสตร์ไม่เพียงแต่สามารถมองเห็นกาแล็กซี่และหลุมดำในระยะทางที่ไม่อาจจินตนาการได้เท่านั้น แต่ยังสามารถวัดพวกมันได้อีกด้วย นี่ไม่ใช่การค้นพบครั้งเดียวที่เกี่ยวข้องกับหลุมดำที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ ตัวอย่างเช่น เมื่อไม่นานมานี้ นักวิทยาศาสตร์ได้เห็นดาวฤกษ์2ดวง เคลื่อนที่ช้าลงในวงโคจรรอบหลุมดำ และสรุปว่าน่าจะเป็นผลจากแรงต้านที่เกิดจากสสารมืด นี่ถือเป็นครั้งแรกที่นักดาราศาสตร์อาจค้นพบหลักฐานทางอ้อมที่บ่งชี้ว่าสสารมืดจำนวนมหาศาลสามารถห้อมล้อมหลุมดำได้ ตอนนี้พูดถึงสสารมืดที่ว่านั้นแล้ว มันคืออะไร และประกอบด้วยอะไรบ้างนะเหรอ จักรวาลของเราประกอบด้วยสสารปกติ สสารมืด และพลังงานมืด สสารปกติ ซึ่งก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมองเห็นด้วยตาของคุณเอง หรือด้วยความช่วยเหลือของเครื่องมือ คิดเป็นประมาณ5% ของจักรวาลเนื่องจากมันเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆของจักรวาล บางทีเราอาจไม่ควรเรียกมันว่าปกติหรือเปล่านะ พลังงานมืดครอบครองประมาณ68%และประมาณ27%ของจักรวาลเป็นสสารมืด สสารมืดเป็นเพียงอีกสิ่งหนึ่งในอวกาศที่สร้างความสับสนให้กับนักวิทยาศาสตร์ยังไม่มีที่สิ้นสุด หากพลังงานมืดเป็นแรงที่ต้องรับผิดชอบการขยายตัวของจักรวาล สสารมืดก็ควรจะอธิบายวิธีที่วัตถุต่างๆทำงานร่วมกัน สสารมืดที่เข้าเกณฑ์นั้นมีหลากหลายมาก ตั้งแต่อนุภาคแปลกๆ ไปจนถึงวัตถุที่มืดมาก แม้ว่านักดาราศาสตร์จะยังไม่สามารถเข้าใจได้ว่าสสารมืดคืออะไรกันแน่ แต่พวกเขาก็รู้แน่ชัดว่าสสารมืดไม่ใช่อะไรบ้าง สสารนี้มืด ดังนั้นเราจึงสามารถแยกดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ที่มองเห็นได้ออกไปได้ นอกจากนี้ยังไม่สามารถเป็นเมฆมืดของสสารปกติได้ มิฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็จะสามารถตรวจจับมวลสารมืดได้ สสารมืดไม่ใช่ปฏิสสาร เนื่องจากนักดาราศาสตร์ไม่เห็นรังสีแกมมาเฉพาะที่ปรากฏขึ้นเมื่อปฏิสสารสัมผัสกับมวลสาร และสสารมืดก็ไม่ใช่หลุมดำขนาดยักษ์เช่นกัน กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ สสารมืดยังคงเป็นปริศนาสำหรับเราพอๆกับพลังงานมืด อย่างไรก็ตาม กลับมาที่การค้นพบสสารมืดรอบหลุมดำกันดีกว่า หากได้รับการยืนยันก็จะถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญในการวิจัยสสารมืด สิ่งที่ช่วยนักวิทยาศาสตร์คิดค้นแนวคิดนี้ได้ก็คือ สสารมืดมีปฏิสัมพันธ์กับแรงโน้มถ่วง ซึ่งส่งผลต่อสสารธรรมดา ทีมนักวิจัยได้สังเกตการสลายตัวของวงโคจรของดาวฤกษ์2ดวง ในระยะเวลาประมาณ 1 มิลลิวินาทีต่อปี ในขณะที่ดาวทั้งสองโคจรรอบหลุมดำคู่กัน นักวิทยาศาสตร์สรุปว่าการเปลี่ยนแปลงความเร็วนี้เป็นผลมาจากสสารมืดที่ก่อให้เกิดแรงเสียดทานและแรงต้านต่อดวงดาว ด้วยความช่วยเหลือของการจำลองระบบหลุมดำด้วยคอมพิวเตอร์ ทีมได้ทดสอบแบบจำลองที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ในจักรวาลวิทยาเรียกว่าแบบจำลองแรงเสียดทานแบบไดนามิกของสสารมืด และแบบจำลองนี้ทำนายการสูญเสียโมเมนตัมในระดับหนึ่ง โดยวัตถุที่มีปฏิกิริยาโต้ตอบทางแรงโน้มถ่วงกับสสารมืด และลองเดาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น การจำลองดังกล่าวตรงกับการคาดการณ์เหล่านี้ไง ผลการวิจัยนี้ช่วยยืนยันทฤษฎีที่เคยมีมาช้านานว่าหลุมดำสามารถกลืนสสารมืดที่เข้ามาใกล้เกินไปได้ ส่งผลให้สสารมืดกระจายตัวรอบหลุมดำก่อให้เกิดพื้นที่ที่มีความหนาแน่นต่างกัน ซึ่งอาจส่งผลต่อวงโคจรของวัตถุรอบข้างได้ เช่นดวงดาวที่เรากำลังพูดถึง เมื่อพูดถึงหลุมดำ มีทฤษฎีที่ว่าหลุมดำดึกดำบรรพ์อาจเป็นสสารมืด หลุมดำประเภทนี้เป็นเพียงสมมติฐาน เนื่องจากนักวิทยาศาสตร์ไม่เคยมีหลักฐานยืนยันการมีอยู่จริงของหลุมดำเหล่านี้ หลุมดำประเภทนี้มีอายุมาก และมีขนาดเล็กมาก ตามมาตรฐานของหลุมดำนะ นักดาราศาสตร์เชื่อว่าหลุมดำเหล่านี้อาจปรากฏขึ้นหลังจากบิ๊กแบงไม่กี่มิลลิวินาที ในเวลานั้นดวงดาวและกาแล็กซี่ยังไม่ถือกำเนิด นั่นหมายความว่าหลุมดำดึกดำบรรพ์อาจได้เห็นประวัติศาสตร์ทั้งหมดของจักรวาล ในตอนนี้หลุมดำดึกดำบรรพ์ที่เล็กที่สุดน่าจะระเหยไปหมดแล้ว แต่หลุมดำขนาดใหญ่กว่านั้นอาจยังคงอยู่กระจัดกระจายอยู่ในอวกาศ หากหลุมดำยุคดึกดำบรรพ์มีอยู่จริง พวกมันอาจปรากฏขึ้นได้ เนื่องจากบางพื้นที่ของอวกาศนั้นร้อนกว่า ในขณะที่บางพื้นที่เย็นกว่า และบางพื้นที่มีความหนาแน่นสูงมาก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าจุดที่หนาแน่นเหล่านี้อาจยุบตัวลงในหลุมดำยุคดึกดำบรรพ์ได้ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือ หลุมดำเหล่านี้อาจมีขนาดเล็กมาก เนื่องจากมันโผล่ขึ้นมาทันทีหลังจากบิ๊กแบง ประเด็นก็คือ ยิ่งหลุมดำใช้เวลานานเท่าใดในการปรากฏ ก็ยิ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นเท่านั้น ความแตกต่างของมวลระหว่างหลุมดำที่เก่ากว่า หรือเล็กกว่า และที่อายุน้อยกว่า หรือใหญ่กว่านั้นเหลือเชื่อมาก ลองเปรียบเทียบมวลที่มากกว่าดวงอาทิตย์ของเรา กับมวลของเมล็ดถั่วดูสิ นั่นแหละ อย่างไรก็ตาม แนวคิดเรื่องความเชื่อมโยงระหว่างหลุมดำดึกดำบรรพ์กับสสารมืด หรืออีกนัยหนึ่งคือแนวคิดที่ว่าพวกมันเป็นสิ่งเดียวกัน ยังคงไม่เป็นที่นิยมมาเป็นเวลาหลายทศวรรษแล้ว แต่เมื่อไม่นานมานี้ นักวิทยาศาสตร์ได้ตระหนักว่ามีหลุมดำอยู่ในจักรวาลมากกว่าที่พวกเขาเคยคิดไว้มาก และนั่นหมายความว่าทฤษฎีนี้อาจใช้ได้จริง และประชากรหลุมดำบิ๊กแบงอันกว้างใหญ่ยังซ่อนเร้นตัวจากเราอยู่ อาจไม่เพียงแต่ประกอบขึ้นเป็นสสารมืดเท่านั้น แต่ยังอาจเป็นสสารมืดเสียเองด้วย แต่ท้ายที่สุดแล้ว นักดาราศาสตร์ก็ยังไม่ค้นพบอนุภาคสสารมืด แม้แต่อนุภาคเดียว แม้ว่าจะค้นหามานานหลายทศวรรษแล้วก็ตาม